แน่นอนนี่คือข้อความแนะนำวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำเกี่ยวกับรีวิว MiG ยี่สิบเจ็ด เค ปี สองพันยี่สิบห้า แปลเป็นภาษาไทยพร้อมเปิดด้วย intro ช่องอีก Auto Review และปิดท้ายด้วยการเชิญชวนให้กดติดตาม ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอีก Auto Review ศูนย์รวมของรีวิวยานยนต์ล้ำอนาคต เทคโนโลยีล้ำสมัยและเครื่องยนต์สมรรถนะสูงอย่างละเอียดและน่าติดตาม วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ MiG ยี่สิบเจ็ด เค รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยานยนต์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินเจ็ต ซึ่งกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในแวดวงยานยนต์ ทั้งในแง่ของดีไซน์ความสามารถและเทคโนโลยีที่ล้ำเกินยุค MiG ยี่สิบเจ็ด เค ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงชื่อที่หยิบยืมมาจากเครื่องบินรบโซเวียตเท่านั้น แต่มันคือการันตีความใหม่ของจิตวิญญาณแห่งอากาศยานที่ถูกออกแบบและสร้างสรรค์ใหม่ในรูปแบบของรถสปอร์ตสมรรถนะสูงตั้งแต่แรกเห็นก็รู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดา มันเต็มไปด้วยรายละเอียดที่สะท้อนความล้ำหน้าและความแม่นยำทางวิศวกรรม ตัวถังภายนอกใช้วัสดุคอมโพสิตแบบคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียม เพื่อให้ทั้งเบาและแข็งแกร่งพร้อมแชสซีแบบแอโรไดนามิกอัจฉริยะที่สามารถปรับตัวตามสภาพลม ความเร็วและโหมดการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ ขุมพลังของ MiG ยี่สิบเจ็ด เค รุ่นนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย มาพร้อมระบบไฮบริดที่ประกอบด้วยเครื่องยนต์ วี แปด เทอร์โบคู่และมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวที่ช่วยเสริมแรงให้สมรรถนะสูงสุด เครื่องยนต์เบนซินสามารถผลิตกำลังได้ถึง หกร้อยยี่สิบ แรงม้า ขณะที่มอเตอร์ไฟฟ้าให้เพิ่มอีก สองร้อยแปดสิบ แรงม้า รวมเป็นกำลังสูงสุดถึง เก้าร้อย แรงม้า ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ เก้า สปีด พร้อมระบบควบคุมการออกตัวแบบอัจฉริยะ ส่งผลให้รถคันนี้สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สองจุดเจ็ด วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตัวเลขไม่ใช่ทุกอย่างของรถรุ่นนี้ เพราะระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive พร้อมระบบมอเตอร์แยกหน้าซ้ายขวา ช่วยให้ควบคุมแรงบิดได้อย่างแม่นยำในทุกโค้ง ระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติสามารถเปลี่ยนระดับความสูงได้ถึง สี่ ระดับรองรับทั้งการขับขี่ในเมืองการเดินทางไกลหรือแม้กระทั่งการใช้งานในสนามแข่ง ระบบเบรกใช้จานเบรกคาร์บอนเซรามิก พร้อมคาลิปเปอร์ แปด ลูกสูบด้านหน้าและ หก ลูกสูบด้านหลังให้แรงเบรกสม่ำเสมอแม้ใช้งานอย่างหนัก ภายในห้องโดยสารของ MiG ยี่สิบเจ็ด เค รุ่นนี้ก็ไม่แพ้กันได้รับแรงบันดาลใจจากห้องนักบินของเครื่องบินรบ โดยเน้นความล้ำสมัยและความหรูหราไปพร้อมกัน แผงควบคุมถูกออกแบบมาเพื่อผู้ขับอย่างแท้จริง มีจอแสดงผลแบบ Head Up Display คู่แสดงข้อมูลความเร็วการนำทางและสถานะของระบบต่างๆแบบเรียลไทม์หน้าจอกลางเป็นแบบ โอ แอล อี ดี โค้งขนาด สิบสองจุดหก นิ้วพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและระบบสัมผัสแบบสั่นตอบสนอง พวงมาลัยดีไซน์คล้ายคันบังคับของเครื่องบิน มีระบบตอบสนองแรงกดเพื่อความแม่นยำในการควบคุม เบาะนั่งผลิตจากวัสดุอัลกันตาราแบบเบาแต่ทนทานพร้อมโครงไฟเบอร์คาร์บอนและเมมโมรี่โฟมที่รองรับสรีระได้ดีเยี่ยม เบาะหน้าและหลังสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็น พร้อมฟังก์ชันนวดอัตโนมัตินับว่าเป็นความหรูหราที่หาได้ยากในรถสมรรถนะสูงระดับนี้ ในด้านเทคโนโลยี MiG ยี่สิบเจ็ด เค ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบปฏิบัติการอัจฉริยะที่พัฒนาเองภายใน รองรับการอัปเดตแบบไร้สายและสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่เพื่อปรับการใช้งานแบบเฉพาะบุคคลได้ทันที ตั้งแต่การตั้งค่าเบาะแสงไฟในห้องโดยสารไปจนถึงเสียงเครื่องยนต์ระบบไฟ Ambient Light ปรับได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบหก สี และเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่แบบไดนามิก ระบบเสียงรอบทิศทาง สิบหก ลำโพงที่พัฒนาร่วมกับแบรนด์ระดับไฮเอนด์ให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอแม้ขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบตัดเสียงลมภายนอกแบบ Active Noise Cancellation ใช้ไมโครโฟนและคลื่นเสียงต้านทานเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขณะวิ่งที่ความเร็วสูง ในด้านความปลอดภัย MiG ยี่สิบเจ็ด เค มาพร้อมระบบขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติระดับ สาม พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินระบบช่วยเลน กล้องรอบคันและระบบเตือนมุมอับแบบเรียลไทม์ ระบบป้องกันการชนขั้นสูงจะทำงานทันทีเมื่อมีความเสี่ยง โดยจะสั่งเบรกอัตโนมัติปรับพวงมาลัยและปรับท่าทางของเบาะให้อยู่ในตำแหน่งปลอดภัยที่สุด รถคันนี้ยังมาพร้อมโหมดสนามแข่งที่จะปิดการช่วยเหลือส่วนใหญ่และเปิดให้ผู้ขับขี่ได้ควบคุมรถแบบเต็มสมรรถนะ ตัวเลือกการตกแต่งมีมากมายให้เลือก ทั้งสีภายนอก สิบสอง เฉดล้อแม็ก ห้า แบบและรุ่นสมรรถนะพิเศษ สาม รุ่นสำหรับผู้ที่ชอบความพิเศษยังมีแพ็กเกจ Steel Edition ที่ใช้วัสดุป้องกันเรดาร์และระบบปรับกำลังเครื่องยนต์เฉพาะทาง ล้อผลิตจากแมกนีเซียมฟอร์จอน้ำหนักเบาเป็นพิเศษพร้อมยางสมรรถนะสูงที่พัฒนาขึ้นเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ ระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงใช้การสแกนใบหน้าแอร์และลายนิ้วมือเพื่อเปิดใช้งานรถ การเชื่อมต่อออนไลน์ก็เหนือระดับด้วยเครือข่ายผ่านดาวเทียมและ ห้าจี คู่สามารถติดตามตรวจสอบและสื่อสารกับรถคันอื่นได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดก็ตามระบบชาร์จไฟของมอเตอร์ไฟฟ้ารองรับ fast charge และระบบชาร์จไฟจากแรงเบรกโดยใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีสามารถวิ่งได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตร ในโหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว และเมื่อใช้ร่วมกับระบบไฮบริดจะสามารถวิ่งได้ไกลรวมกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ถังน้ำมันจุได้ หกสิบ ลิตร รองรับการใช้งานทั้งใกล้และไกลได้อย่างมั่นใจ ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นชัดว่า MiG ยี่สิบเจ็ด เค ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นการผสานกันของอนาคตวิศวกรรมและแรงบันดาลใจจากอากาศยานอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักความเร็วเทคโนโลยี หรือแค่อยากสัมผัสความล้ำสมัย MiG ยี่สิบเจ็ด เค ก็พร้อมตอบโจทย์อย่างเหนือชั้น หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามรีวิวยานยนต์ล้ำอนาคตเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องอีกออโต